กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีคนไปเปรียบเทียบเหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันเคยเกิดกรณีของหลุมยุบแบบนี้คล้ายๆกันขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันที่ฟุกุโอกะ ซึ่งในตอนนั้นคนชื่นชมมากนะคะว่าโอ้โหญี่ปุ่นนี่คือสุดยอด หลุมใหญ่ขนาดนั้นเสียหายขนาดนั้นแต่ญี่ปุ่นสามารถซ่อมกลับคืนพื้นผิวการจราจรให้ได้ภายในเจ็ดวัน คนก็เลยมาเปรียบเทียบว่าเอ๊ะแล้วของเราล่ะ ญี่ปุ่นใช้เวลาเจ็ดวันในขนาดหลุมใกล้เคียงกันแต่ทำไมของไทยต้องใช้เวลาเป็นปี ทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้วิศวกรของเราเทคโนโลยีของเราความสามารถของเราด้อยกว่าญี่ปุ่นมากขนาดนั้นเชียวหรือ มันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะว่าจริงๆแล้วกรณีของเหตุหลุมยุบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันไปซะทีเดียวมันมีรายละเอียดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีความเหมือนและแตกต่างกัน มีเพจเพจหนึ่งนะคะชื่อว่าเพจเจปังเจแปน เขาก็ยกตัวอย่างกรณีของเหตุการณ์หลุมยุบขึ้นมาซึ่งในญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีแค่ที่ฟุกุโอกะตามที่ที่เรายกตัวอย่างกรณีนี้ขึ้นมาเท่านั้นแต่ที่ญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่า เอ่อเพจเจปังเจแปนเนี่ยก็ออกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่มันที่มันเกิดขึ้นว่ามันไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ทั้งหมดเพราะการวางโครงสร้างของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันโดยเพจก็บอกว่าเอาจริงๆในญี่ปุ่นเนี่ย มีวิธีการในการซ่อมแซมอะไรแนวๆนี้ได้อย่างรวดเร็วก็จริงเพราะว่าประเทศเขาเจอภัยพิบัติบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวิธีการมีองค์ความรู้มีอะไรที่สามารถจัดการกับสถานการณ์แบบนี้รับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ได้บ่อยๆอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าหลุมยุบจากโพรงใต้ถนนจะซ่อมได้เร็วในไม่กี่วันได้ทุกเคส เอาชัดๆมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุการณ์หลุมยุบที่เมืองยาชิโอะจังหวัดไซตามะนะคะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า มีรถบรรทุกวิ่งมาแล้วก็ตกลงไปในหลุมยุบทำให้คนขับเสียชีวิตแล้วก็เกิดโพรงหลุมยุบตามมาใต้ดินอีกจำนวนมากทำให้ยากต่อการซ่อมแซมเพราะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากท่อระบายน้ำใต้ดินแตกรั่วทำให้น้ำเซาะดินจนกลายเป็นโพรงแล้วก็เกิดหลุมยุบขึ้นและความเสียหายนี้ก็ยังกระทบต่อระบบทางน้ำเสียเป็นวงกว้างและจนบัดนี้ผ่านมาเกือบเกือบแปดเดือนแล้วก็ยังซ่อมไม่เสร็จด้วยนะคะจากข่าวที่ลงไว้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บอกว่าผู้คนที่อยู่โดยรอบบริเวณนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะใช้ชีวิตกลับมาได้เป็นปกติสุขได้นะคะการก่อสร้างซ่อมแซมยังคงเกิดขึ้นเสียงดังของการก่อสร้างก็ยังรบกวนความเป็นอยู่ของผู้คนการใช้น้ำก็ยังไม่กลับมาสู่ภาวะปกติแล้วก็ปัญหาอื่นๆตามมาอีกหลายอย่างเบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่ากว่าจะซ่อมเสร็จเคสของที่ไซตามะเนี่ย น่าจะนู่นเลยค่ะ มีนาคมปีหน้า เท่ากับว่าก็ใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เดือน เอาว่ากันตรงๆ ถ้าดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ย ที่ไซตามะนี่มีความใกล้เคียงกับที่บ้านเรา เพราะบ้านเรามันไม่ใช่แค่หลุมลงไปอย่างเดียวอะค่ะ มันมีเอกโครงสร้างของรถไฟฟ้าใต้ดิน มันมีท่อน้ำมีอะไรแตก มีปัญหาอะไรหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วถ้าเทียบกับสถานการณ์ของบ้านเรากับที่ไซตามะ ซึ่งก็ใช้เวลาในการซ่อมแซมจนตอนนี้ยังไม่เสร็จผ่านมา แปด เดือน เก้า เดือนแล้วก็ยังไม่เสร็จ ก็ดูแล้วก็ ก็ ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน หมายความว่าถ้าประเมินแล้วความสามารถด้านวิศวกรรมของเราคนของเราองค์ความรู้ของเราก็คงอาจจะไม่ได้ด้อยกว่าที่ญี่ปุ่น แต่พอเราไปเปรียบเทียบกับที่ฟุกุโอกะ มันดูห่างกันมากนะคะ ฟุกุโอกะใช้เวลา เจ็ด วัน เพราะว่าที่ฟุกุโอกะเนี่ย เอ่อ ที่ฟุกุโอกะนั้นเขา เกิดหลุมลึกประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็ทีมวิศวกรญี่ปุ่นก็ใช้ถมดิน แล้วก็ซีเมนต์กว่า หกพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร มีการซ่อมระบบสาธารณูปโภคทั้งน้ำและก็ก๊าซใช้เวลา สอง วัน ในขั้นตอนการถมหลุม คือเหมือนกับว่าข้างล่างอาจจะไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ไม่ได้มีความซับซ้อน ก็เอา เอาดินเอาซีเมนต์ไปถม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  แล้วก็หลังจากนั้นก็ กลับ เอาพื้นผิวการจราจรกลับคืนมา แต่ว่าที่ไซตามะเนี่ยมันมีเรื่องของท่อระบายน้ำแตกมันมีอะไรอีกหลายอย่างมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าไอ้การที่เราเอ่อประเมินว่าเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไร้ความสามารถหรือว่าเราจะห่วยเราจะแย่ นะเรื่องคนของเราเรื่องความสามารถของเราเนี่ยเพราะว่าแต่ละเคสแต่ละกรณีโครงสร้างพื้นฐานข้างใต้มันอาจจะแตกต่างกันรวมถึงความเสียหายก็แตกต่างกันด้วย สิ่งที่อยากจะบอกก็คือให้กำลังใจให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านกันแล้วกันนะ แต่ส่วนเรื่องของสาเหตุของความเสียหายมันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องไปว่ากันนะคะ ต้องไปว่ากัน ไล่กันไป ความผิดอะไรของใครมันอยู่ตรงไหนก็ว่ากันไป แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่รวมถึงทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจะจัดการกับปัญหาตรงนี้ แล้วก็หยุดความเสียหายให้ได้นี้ต้องส่งกำลังใจไปให้นะคะ